น้องๆครับมาดูที่แนวที่เจ็ดก่อไปกันต่อเลยเนาะเห็นไหมใกล้แล้วนะเก้าแนวนิดเดียวครับอึดใจเดียวสู้ๆนะพี่เอาเก้าแนวสำคัญมาให้เราวันนี้แล้วขอแค่อย่างเดียวคือเราไม่ยอมแพ้นะแนวที่เจ็ดเป็นเรื่องของเลขยกกำลังตัวอย่างข้อสอบปีล่าสุดอีกเหมือนกัน O-NET 58ครับโจทย์ข้อนี้เป็นแนวที่ออกบ่อยมากๆนะครับบางทีพลิกแพลงถามแบบนู้นแบบนี้แต่เป็นเรื่องที่ไม่หนีไปไหนก็คืออะไรครับเป็นการแก้สมการธรรมดาที่อยู่ในบทเลขยกกำลังโจทย์ให้ว่า x กับ y เป็นจำนวนจริงครับแล้วให้สมการนี้มาโจทย์บอกด้วยอีกนะว่าลบสามน้อยกว่าเท่ากับ y น้อยกว่าเท่ากับ x แล้วอยากได้ค่ามากที่สุดที่เป็นไปได้ของ x คูณ y เว้ยว่าได้ค่าเป็นเท่าไหร่ข้อนี้พออ่านโจทย์จบแล้วนึกถึง a point อะไรบ้างอ่ะ a point ที่สำคัญในการจะใช้แก้ปัญหาข้อนี้คืออะไรครับแน่นอนครับเรื่องสมการเนี่ยถูกไหมสมการอะไรครับสมการเลขยกกำลังถูกปะสมการถูกไหมเลขยกกำลังนะครับถ้าเราอยากจะแก้ปกติเราใช้เทคนิคว่าอะไรครับข้อนี้ใช้เทคนิคว่าอะไรครับจับฐานให้เท่าถูกไหมนะครับทำฐานเท่าอ่ะทำฐานเท่าถ้าฐานเท่ากันแล้วทำไมครับจับเลขชี้ครับจับเลขชี้กำลังครับถูกไหมมาเท่ากันได้เลยครับถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ทำฐานเท่าแล้วจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยก็จะเป็นเทคนิคการแก้สมการของข้อนี้แล้วยากนิดเดียวคือต้องพิจารณาหน่อยว่าค่ามากที่สุดดอกจันคำนี้ด้วยที่เป็นไปได้จะเป็นเท่าไหร่โอเคปะมีสองอย่างนะอ่ะมาแก้สมการปกติกันก่อนพร้อมพี่เลยลุยเลยนะอยากทำฐานให้เท่าตรงนี้ฐานสองอันนี้ยังไม่เป็นเลขสองเลยไม่ยากครับเพราะอะไรครับเรารู้อยู่แล้วถูกไหมอ่ะตรงนี้นะสองกำลัง x นะครับกำลังสองถูกปะซ้อนกันแบบนี้เท่ากับอะไรครับสิบหกซึ่งสิบหกพี่สามารถมองเป็นอะไรได้ครับสิบหกมองเป็นสองยกกำลังสี่ได้เห็นปะถ้าฐานเท่ากันแล้วจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยครับเห็นไหมฐานเป็นสองเหมือนกันแล้วจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันอ๋อกลายเป็น x กำลังสองเท่ากับอะไรครับเท่ากับสี่นี่ไง a point มาแล้วเห็นปะย้ายข้างไหมไม่ต้องย้ายแล้วนี่ไม่ใช่อาสมการถูกป่ะบางคนยังติดอารมณ์อยู่อาสมการย้ายข้างเป็นศูนย์ไม่ต้องย้ายครับนี่สมการธรรมดาก็แปลว่าถ้า x กำลังสองได้สี่ x คืออะไรน้องมีสองค่าอย่าลืมสองค่าพี่ย้ำแล้วนะบวกอันนึงลบอันนึงถ้าลืมอันใดอันหนึ่งไปอันตรายมากเพราะโจทย์ข้อนี้บอกว่า x กับ y เป็นจำนวนจริงคำว่าจำนวนจริงครับมีจำนวนจริงบวกครับมีศูนย์ครับและมีจำนวนจริงลบด้วยถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยนับหมดเลยนะจะบวกจะลบก็รวมด้วยถูกไหมครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วค่ามากที่สุดที่เป็นไปได้จะเป็นยังไงดีจากคำตอบตรงนี้ครับพี่ก็เริ่มมาวิเคราะห์แล้วเมื่อกี้จบส่วนแรกไปแล้วเนาะส่วนแรกคือเป็นการแก้สมการหาค่า x ธรรมดาส่วนที่สองครับเราจะมาวิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์อะไรครับวิเคราะห์ว่าค่ามากที่สุดที่เป็นไปได้เนี่ยนะครับจะเกิดเมื่อไรนะครับโอเคไหมส่วนที่สองเรามาวิเคราะห์กันอ่ะ x มีสองค่าเนาะอย่าลืมนะครับ x มีอะไรบ้างครับ x มีสองค่าคือ x เป็นสองครับ อ่ากับอีกอันหนึ่งคือ x เป็นลบสองวิเคราะห์แบบนี้เลยจะได้ดูง่ายๆนะครับทีนี้มันจะต้องมาจับกับค่า y ใช่ป่ะเขาบอกว่าค่า y เนี่ยนะครับต้องมากกว่าเท่ากับนะครับลบสามแต่น้อยกว่าเท่ากับ x อ่าทีนี้ถ้าสมมุติว่า x เป็นสองแปลว่าอะไรครับแปลว่าแปลว่าฟังดีๆนะลบสามเนี่ยจะน้อยกว่าเท่ากับ y น้อยกว่าเท่ากับ x x ตอนนี้คือสอง โอเคป่ะถ้า x เป็นสองจะเกิดแบบนี้ขึ้นโอเคไหมอ่า แต่ถ้า x เป็นลบสองจะกลายเป็นยังไงครับลบสามจะน้อยกว่าเท่ากับ y น้อยกว่าเท่ากับ x ซึ่ง x คืออะไรละ x คือลบสองเห็นปะสองกรณีนี้มันคิดไม่เหมือนกันนะระวังดีๆครับตัวเลขคนละตัวกันทีนี้พี่ก็บอกว่าเขาสนใจค่าอะไรครับสนใจค่า x y เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพิจารณาคือ x y อ่ะมาดูเลยครับอยากได้ x y ที่ทำไมครับน้องที่มากที่สุดด้วย maximum เลยโอเคปะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีแรกคือ x เป็นสอง x คูณ y จะมากสุดได้เท่าไหร่นึกตามพี่ง่ายๆก่อน x มันต้องเป็นสองเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ค่า y เราเลือกได้เลือกอะไรได้บ้างเลือกได้ตั้งแต่สองน้อยไปจนถึงกระทั่งลบสามคิดตามพี่นะ x เป็นสองคือค่าบวก อยากได้ y มาคูณแล้วค่ายิ่งเยอะขึ้นเลือกค่าลบมาได้ไหมไม่ได้อยู่แล้วเพราะถ้าเลือกค่าลบปุ๊บคูณแล้วติดลบเลยยิ่งน้อยดิน้องควรจะต้องเลือกค่าบวกที่มากที่สุดซึ่งค่าบวกที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ของตรงนี้ที่เลือกได้คือ y เป็นสองครับนี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมตรงนี้พี่เลือก y เป็นสองมาแทนค่าทำให้เรารู้ได้เลยว่ากรณีบนสุดคือกรณีแรกจะมากที่สุดได้เป็นสี่ตอบเลยดีไหมใจเย็นๆก่อนมันมีสองกรณีต้องคิดมากที่สุดที่เป็นไปได้ของทั้งสองทางเลือกแล้วมาเลือกอีกทีหนึ่งว่าอะไรที่มากที่สุดของสองอันนี้เมื่อเทียบกันโอเคป่ะอันล่างครับ x y maximum ครับ อ่ะมากที่สุด x เหมือนเดิมครับเปลี่ยนมันไม่ได้หรอกเป็นลบสองแต่ y ข้อนี้จงระวังให้ดีๆรอบนี้ x ติดลบแล้ว y ที่น้องเลือกได้ตรงนี้ตั้งแต่ลบสองลงไปจนถึงลบสามแน่นอนครับเลือกได้แต่เลขลบคูณลบก็ต้องเป็นบวก ฟังพี่ดีๆนะข้อนี้ยังไงตัวเลขก็ต้องติดลบคูณลบยังไงก็เป็นบวกทีนี้เราควรเลือกเลขติดลบเยอะๆหรือติดลบน้อยๆมาใส่ตรงนี้ดีพี่บอกให้เลยว่าควรเลือกเลขติดลบเยอะๆครับเพราะถ้ายิ่งเลขติดลบเยอะๆพอคูณกันยังไงมันบวกอยู่แล้วเลขเยอะคูณกันค่าของตัวเลขผลลัพธ์ยิ่งต้องเยอะ เพราะมันบวกแน่นอนลบคูณลบได้บวกใช่ไหมพี่เลยเลือกเลขที่ติดลบเยอะที่สุดคือลบสามมาแทนค่าตรงนี้เพื่อให้เกิดค่า x y มากที่สุดเพราะลบคูณลบได้บวกคำตอบตรงนี้เป็นหก แล้วน้องเปรียบเทียบตอนสุดท้ายครับว่า x y ที่มากที่สุดจริงๆเนี่ยนะครับของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่น้องระหว่างสี่กับหกแน่นอนครับชัดเจนเลยว่าค่าหกคือค่าที่มากที่สุดดังนั้นข้อนี้ครับคำตอบของเราคือหกครับเห็นปะเป็นข้อเขียนเก็บคะแนนไม่ยากเลยโอเคไหมฝากไว้เลยนะแนวเนี้ยแก้อะแก้สมการเนี่ยนะครับเลขยกกำลังใช้บ่อยมากนะครับอย่าลืมนะฐานเท่าจับเลขชี้เท่าได้เลยเดี๋ยวเราไปดูที่แนวที่แปดกันต่อเลยครับน้องๆครับถึงแนวที่แปดกันแล้วเห็นปะเกือบจะจบแล้วเนาะกลั้นใจสู้นะโอเคปะแนวที่แปดเป็นลำดับอนุกรมครับตัวอย่างข้อสอบ O-NET ปีล่าสุดอีกเหมือนกันคือปีห้าแปดข้อนี้หลายคนบอกพี่ผมเห็นแล้วโอ้โหช็อกเลยบางคนแบบเลขเพิ่มหรือเปล่าพี่มีการกลับเศษเป็นส่วนด้วยต้องใช้สูตร advance เกิน O-NET ไหมพี่บอกใจเย็นๆข้อนี้รับประกันว่ายังไงก็ไม่เกิน O-NET อยู่ที่ว่าเราอะเข้าใจสิ่งที่โจทย์ถามหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอ่านคำถามพร้อมกันก่อนโจทย์พูดถึงลำดับเลขาคณิตคือให้ เอ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆเนี่ย เอ เอ็น เป็นลำดับเลขาคณิตบอกค่า เอ หนึ่ง กับ เอ สี่ มาว่าเป็นเท่าไหร่แล้วโจทย์ถามครับว่าหนึ่งส่วน เอ หนึ่ง บวกหนึ่งส่วน เอ สอง บวกไปเรื่อยๆถึงหนึ่งส่วน เอ สิบ ได้ค่าเป็นเท่าไหร่หลายคนตกใจโอ้โหพี่มันยังไงดีเนี่ยพี่บอก step แรกก่อนเลยนะเราเริ่ม A point ก่อนดีกว่า A point ที่สำคัญของโจทย์ข้อนี้คืออะไรครับแน่นอนครับ A point สำคัญที่สุดของข้อนี้คือมันเป็นแนวอะไรครับอนุกรมเลขาถูกปะอ่ะเขียนเลยครับนะครับก็คืออะไรครับลำดับนะครับลำดับอ่าลำดับนะครับและอะไรน้องและอนุกรมถูกไหมเลขาครับอ่ะซึ่งนะครับสูตรคืออะไรจำได้ปะถ้าเป็นลำดับเลขาคณิต เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง นะครับคูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่งอันนี้คือสูตรของลำดับเลขาคณิตส่วนอนุกรมเลขาคณิตครับ เอส เอ็น แทนอนุกรมคือผลบวกถูกปะมันเอา เอ เอ็น แต่ละตัวมาบวกกันคำว่าลำดับคือ ไอ เอ แต่ละตัวแยกกันพอเอามาบวกกันก็เลยเรียกอนุกรมไงมันมีสูตรว่าอะไรครับ เอ หนึ่ง ครับนะครับฟังดีนะคูณด้วย r ยกกำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วย r ลบหนึ่งบางคนบอกว่าพี่ผมจำเป็นหนึ่งลบ r กำลัง n หารหนึ่งลบ r ได้ไหมไม่เป็นไรเหมือนกันครับโอเคจบนี่คือ A point ครับหลักๆที่เราต้องใช้ของข้อนี้แหละทีนี้เรามาดูที่คำถามอย่าเพิ่งตกใจไปก่อนคำถามตรงนี้โจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามผลบวกของตรงนี้ใช่ปะมันเอามากลับเศษเป็นส่วนพี่บอกว่าเพื่อให้ดูง่ายพี่ขอเรียกเนื่องจากมันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมมันเป็นอนุกรมอันใหม่เพราะผลบวกเนี่ยเรียกว่าอนุกรมมันคืออันใหม่ก็เรียกว่าอนุกรมอันใหม่แต่ไส้ในแต่ละตัวก็คือลำดับถูกปะเนี่ยหนึ่งส่วน เอ หนึ่ง ก็คือตัวหนึ่งของลำดับถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็เรียกใหม่เป็น บี หนึ่ง ก็ได้เนี่ยตั้งชื่อมันง่ายๆเลยเห็นปะหนึ่งส่วน เอ สอง พี่ก็เรียกมันเป็น บี สอง ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเอา บี หนึ่ง บวก บี สอง ไปเรื่อยๆถึง B อะไรครับตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งส่วน เอ สิบ พี่ก็เรียกมันว่า บี สิบ อ่ะเนี่ยจะได้ไม่งงเพราะฉะนั้นข้อนี้มีลำดับสองอันคือ เอ เอ็น กับ บี เอ็น แยกกันมาคิด เอ เอ็น ก่อนครับอ่ะ เอ เอ็น คิดยังไงครับ เอ เอ็น คือตรงนี้เลยนะข้อความสีเหลืองทั้งหมดตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาคิดอันนี้ก่อนอ่าเริ่มเลยนะพร้อมแล้วนะ ถ้าคิด an ครับ อย่างแรกก่อนมันเป็นเลขาคณิตตั้งสูตร an ถูกไหมเท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งเป็นสูตรลำดับ ทีนี้โจทย์ให้อะไรมาบ้างให้ เอ หนึ่ง กับ เอ สี่ อ๋อ สามารถรู้เลยว่าตั้งได้ว่า เอ สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับอะไรครับ r ยกกำลัง n คือสี่ลบหนึ่งไง ถูกปะ เอ สี่ โจทย์ให้ค่ามาแล้วคือเท่าไหร่น้อง เศษหนึ่งส่วนสี่ครับ เอ หนึ่ง รู้ค่าไหมรู้ค่าคือสองแล้ว r รู้ยังยังไม่รู้ไม่เป็นไรครับ แต่ค่า r เนี่ยยกกำลังสามอยู่ ถูกปะพี่ย้ายสองลงไปหารจะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนแปดเท่ากับ r ยกกำลังสามโอ้โห จบเลยถูกปะได้ค่า r เรียบร้อยเลยครับว่า r เป็นเท่าไหร่ครับ อะไรเอ่ยยกกำลังสามได้หนึ่งส่วนแปดชัดๆเลยมีค่าเดียวคือเศษหนึ่งส่วนสองแน่นอน จบแล้ว ตรงเนี้ย an ช่วยเราให้รู้ค่า r แล้ว อ้าวพี่แล้วผมจะทำยังไงต่อดี พี่บอกว่าตรงนี้เว้ยเราก็ไปดู bn ต่อค่อยๆพิจารณา bn ครับอ่ะทีนี้ตอนพิจารณา bn ให้ดูดีๆนะ พี่จะพาพิจารณาไปช้าๆครับ ไม่ต้องตกใจครับพิจารณา bn อ่ะลำดับ bn ครับมันคือการเอา an มากลับเศษเป็นส่วนใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพี่ลองไล่ง่ายๆก่อน บี หนึ่ง คืออะไรน้อง คือหนึ่งส่วน เอ หนึ่ง หนึ่งส่วน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือเท่าไหร่รู้ยัง เมื่อกี้โจทย์ให้มาแล้วไง เอ หนึ่ง คือสอง ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองเลย ถูกไหมครับ ตัวที่สองครับ บี สอง มันคืออะไรน้อง บี สอง ก็คือหนึ่งส่วน เอ สอง ช้าๆนะอ่าถ้า เอ หนึ่ง คืออะไรครับ เอ หนึ่ง คือสอง ลองทดเล่นๆนะ เอ สอง คือเท่าไหร่ครับ เพราะค่า r คืออัตราส่วนร่วมเป็นเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหมถ้า เอ หนึ่ง เป็นสองแล้ว ตัวถัดไปคือ เอ สอง สมมุติเรากลับมาดูที่ an นะ ถัดไปเราคูณอีกเศษหนึ่งส่วนสองน้องก็จะได้เป็นหนึ่ง เอ สาม ได้เท่าไหร่ครับ ก็คูณอีกเศษหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองแล้ว เอ สี่ ก็นี่ไงที่โจทย์ให้มาเห็นไหม เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ถูกไหมแล้วก็ค่า เอ สี่ เห็นปะเนี่ยแล้วน้องลองค่าที่น้องแทนค่าตรงนี้นะ เอามากลับเศษเป็นส่วนก็ได้ bn แล้ว เพราะฉะนั้น บี สอง ครับ ก็คือหนึ่งส่วน เอ สอง หนึ่งส่วน เอ สอง ก็คือหนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งก็ได้หนึ่งเห็นปะอ่าย่ายังไม่เห็นดูอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวแทนสัก สาม สี่ ตัวน้องก็เห็นละ พอ บี สาม ครับ บี สาม คืออะไรหนึ่งส่วน เอ สาม ก็คือหนึ่งส่วนด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง ตรงเนี้ยเป็นเศษซ้อนกลับเศษเป็นส่วนได้สอง เห็นไหมเริ่มสวยแล้ว พี่แทนให้ดูถึงตัวสุดท้ายนะ คือ บี สี่ ก็ได้ บี สี่ คืออะไรครับหนึ่งส่วน เอ สี่ เอ สี่ คือหนึ่งส่วนสี่ เห็นไหมเศษส่วนซ้อนกลับเศษเป็นส่วนได้สี่ แล้วมันก็ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ไม่ต้องคิดต้องแทนค่าแล้วครับ แค่นี้ก็พอเห็นแล้วว่า บี เอ็น ก็เป็นอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยรู้เลยว่าอะไรครับ จากการวิเคราะห์ตรงนี้รู้เลยถูกไหมครับ ว่าอะไรครับว่า บี เอ็น เนี่ยจริงๆแล้วเป็นลำดับเลขาคณิตแน่ๆครับเป็นลำดับเลขาคณิตแน่ๆเพราะอะไรครับเพราะว่าอัตราส่วนร่วมถ้าน้องจับตัวติดกันขวาหารซ้ายจะได้ค่าคงที่เลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าพี่จับขวาหารซ้ายนะคู่ไหนก็ได้นะครับเอาขวาหารซ้าย R เท่ากับขวาหารซ้ายคือตัวที่อยู่ติดกันนะครับถูกไหม ตัวสองหารตัวที่หนึ่งก็ได้นะครับเช่นเอา อาร์ สอง หารเอา อาร์ หนึ่ง นะครับก็เป็นเท่าไหร่ครับ อาร์ สอง คือหนึ่งหาร อาร์ หนึ่ง คือเศษหนึ่งส่วนสองรู้เลยว่าอัตราส่วนร่วมของ อ่ะของลำดับเลขาคณิต บี เอ็น เนี่ยมันคืออะไรครับคือสองนั่นเองเพราะฉะนั้นน่ะนิดเดียวเลยครับโจทย์อยากได้ ถูกนะคือผลบวกเป็นอนุกรมของ บี เอ็น ไงเพราะฉะนั้นจริงๆไอ้ก้อนนี้ที่โจทย์ถามคืออะไรครับจริงๆก้อนนี้ บี หนึ่ง บวกไปเรื่อยๆถึง บี สิบ เนี่ยมันก็คืออะไรครับ เอส สิบ ครับคือผลบวกสิบตัวแรกของอนุกรม B น้องๆครับแต่เพื่อกันการสับสนครับพี่ขอย้ำคำนี้นิดนึงเด็กหลายคนอาจจะแบบพี่ผมเห็นแล้วล่ะว่าอันนี้สีแดงคือคิด A นะสีน้ำเงินคือคิด B R ก็คนละอันกันแต่เผื่อน้องๆหลายๆคนเพื่อนเราแยกไม่ออกหรือสับสนพี่ช่วยอีกนิดนึงนะ R อันนี้คือ R ของลำดับ นะครับลำดับ เอ เอ็น นะเพราะพี่ขอเขียนเลยว่าอันนี้คือ R ของ A แต่อันนี้คือ R ของลำดับ บี เอ็น เพราะฉะนั้น R ตัวนี้คือ R ของลำดับ B มันเป็นคนละค่า R กันโอเคป่ะนะครับเห็นไหมพี่แยกคิดอย่างชัดเจนใช้คนละสีเลยเนาะแต่ย้ำให้อีกทีนึงด้วยว่าค่า R สองอันเนี้ยนะครับมันเป็นคนละค่ากันเนาะนะครับอ่ะสุดท้ายครับพอเราได้มาครบแบบนี้แล้วก็ไปหาสิ่งที่โจทย์อยากจะได้แล้วโจทย์ต้องการอยากรู้ว่าผลบวกถูกไหมครับของอะไรครับค่าตั้งแต่ บี หนึ่ง ถึง บี สิบ เป็นเท่าไหร่มันก็คือ เอส สิบ หรืออะไรครับอนุกรมของลำดับ บี เอ็น นั่นเองเพราะฉะนั้นครับเราอยู่ที่ลำดับ บี เอ็น นะตอนนี้อยู่ บี เอ็น และ เอ เอ็น ไม่คิดแล้วนะครับอยู่ที่ บี เอ็น นะ เอส สิบ ของ บี เอ็น คือเท่าไหร่ครับเข้าสูตรเลยจาก เอ หนึ่ง ก็ต้องเปลี่ยนเป็น บี หนึ่ง เพราะเราคิดลำดับ B อยู่ถูกปะอ่ะ บี หนึ่ง คือเท่าไหร่ครับเศษหนึ่งส่วนสองครับ คูณกับค่า R ย้ำนะ R ก็ต้องของ B ถูกไหม R ของ B คือสองยกกำลัง n น้องคือสิบแล้วลบด้วยหนึ่ง หารด้วยค่า r ลบหนึ่งก็ r ของ b อยู่เหมือนกันถูกปะก็คือสองลบหนึ่งจบแล้วครับข้างล่างเหลือหนึ่งแน่นอนไม่ต้องคิดแล้วตัวเศษเหลืออะไรบ้างครับสองกำลังสิบได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ลบหนึ่งไปเหลือ หนึ่งพันยี่สิบสาม แล้วมันมีคูณกับอีกเศษหนึ่งส่วนสองก็เหมือนหารสองถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ ห้าร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ครับเป็นคำตอบที่คว้าได้ไม่ยากถ้าน้องเข้าใจหลักการของลำดับและอนุกรมข้อนี้แค่เห็นความสวยงามนิดเดียวไม่ได้เกินหลักสูตรอย่างที่คิดแน่นอนครับเอาใจช่วยนะเพราะฉะนั้นนะถ้าข้อนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาสู้ต่อที่แนวสุดท้ายกันคือแนวที่เก้าเลยนะครับน้องๆครับเราเดินทางมาถึงปลายทางคือแนวที่เก้าของเราแล้วโอเคป่ะแนวที่เก้าของเราคือสถิติอันเนี้ยพี่เรียงตามบทนะแต่ออกเยอะออกน้อยพี่พูดไปตอนแรกแล้วถูกป่ะแต่เก้าแนวเนี้ยพี่เรียงตามบทที่เราไล่ตั้งแต่ม สี่จนถึงม หกไง สถิติข้อนี้เป็นข้อสอบตัวอย่าง O-NET ปีล่าสุดคือปี ห้าแปด โจทย์ให้ข้อมูลชุดหนึ่งบอกว่าเรียงจากน้อยไปมากได้ดังนี้ ถ้าข้อมูลชุดนี้มีมัธยฐานเป็น ยี่สิบแปด ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น ยี่สิบแปดจุดห้า อยากรู้ครับพิสัยเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้ A point สำคัญที่ต้องใช้คืออะไรน้อง อ่า A point นะสำคัญที่ต้องใช้ในการทำข้อนี้เลย คือเรื่องของค่ากลางครับ อ่ะ มันคือเรื่องค่ากลางของข้อมูลครับ ถูกไหม ค่ากลางของข้อมูลนะครับ ซึ่งค่ากลางของข้อมูลที่เราต้องรู้และอยู่ในหลักสูตรมีอะไรบ้างครับ อ่า ตัวแรกก่อนเลยคืออะไรครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถูกปะตัวย่อคือ x bar ถัดไปคือมัธยฐานตัวย่อคือ median และอันสุดท้ายคือฐานนิยม อันนี้คือหลักๆเนาะที่เราเรียนกันถูกไหมครับ อ่ะ ส่วนพวกค่าการวัดการกระจายอันนี้ก็จะเป็นพวกพิสัยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานถูกไหมแต่ข้อนี้เขาไม่ได้ถามการวัดการกระจาย เขาถามแค่ค่ากลาง อ่ะโอเค แต่ค่ากลางพี่อยากให้ดอกจันไว้ตัวหนึ่งครับ คือตัว median median เนี่ยต้องระวังครับ น้องต้องเรียงข้อมูล ถ้าไม่เรียงหามัธยฐานผิดนะ x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต คิดยังไงครับ จับทุกตัวบวกกันหารจำนวนตัว มัธยฐานคืออะไรครับ ข้อมูลตัวตรงกลาง เมื่อเรียงจากน้อยไปมากแล้ว ฐานนิยมคืออะไรครับ ข้อมูลที่ซ้ำเยอะที่สุดไง จบแล้ว เห็นปะ A point สำคัญข้อนี้วัดแค่นี้ครับ อ่ะ มาเริ่มทำโจทย์เลย เขาพูดมาชัดเจนมากว่าเรียงจากน้อยไปมากแล้ว เพราะฉะนั้นสบายใจแล้วน้อง ยิ้มและฟินน้องเรียงมาให้แล้วโล่งอกไปที ทีนี้เรามี A ถึง ห้าสิบสาม โจทย์บอกว่าข้อมูลชุดนี้มัธยฐาน ตัวย่อคือ median ถูกไหมมัธยฐาน เท่ากับ ยี่สิบแปด อ่ะ ทบทวนสูตรเพิ่มเติมนิดนึงครับ มัธยฐานหรือ median ครับ สูตรคืออะไรครับ เท่ากับข้อมูล ถูกไหมตำแหน่งที่หรือตัวที่ก็ได้นะ ตอนอคือตำแหน่งที่หรือตัวที่ก็ได้ n บวกหนึ่งแล้วหารสอง ถ้าเป็นข้อมูลเรียงแบบเป็นตัวตัวต้องจับบวกหนึ่งด้วยแล้วหารสองเพราะข้อมูลชนิดนี้เป็นเรียงแบบเป็นตัวตัวหมด ไม่ใช่เป็นตารางช่วงจับบวกหนึ่งและหารสองได้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือสูตรมัธยฐานที่พี่ทบทวนให้เพิ่มเติม โอเคปะค่าเฉลี่ยนี้รู้อยู่แล้วเนาะสบายๆเลยก็คืออะไรครับ x bar ตรงนี้นะครับ คือ sigma xi ครับหารด้วย n ถูกไหมจับข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันหารเลยครับ หารจำนวนตัวแค่นั้นเอง โอเคปะอ่ะทีนี้เริ่มเลยนะ มัธยฐานของเราครับ ข้อมูลต้องเรียงแล้วเรียงเรียบร้อยอ่ามันคืออะไรครับ มันคือข้อมูลถูกไหมตัวที่หรือตำแหน่งที่ n บวกหนึ่งหารสองเฮ้ยข้อมูลชุดนี้มีกี่ตัวต้องนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สบายใจแล้วข้อมูลมีสิบตัว n เป็นสิบอ่ะข้อมูลครับ n บวกหนึ่งหารสองคือตำแหน่งที่สิบบวกหนึ่งหารสองถูกป่ะได้เป็นตำแหน่งที่สิบเอ็ดหารสองได้ ห้า จุดห้า โชคดีถ้าลงท้ายจุดห้าคือตรงกลางระหว่างตัวที่เท่าไหร่ครับตัวที่ห้ากับตัวที่หกไง ห้าจุดห้า คือตำแหน่งตรงกลางระหว่างตัวที่ห้ากับตัวที่หกเพราะฉะนั้นพี่สามารถทำยังไงครับตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้คือตัวที่ห้านะถูกไหมตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้าอันนี้คืออะไรครับตัวที่หกครับถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สามารถจับมาบวกกันแล้วหารสองได้เลยเนื่องจากตำแหน่งมันอยู่ตรงกลางคือจุดห้า แต่ถ้าน้องไปทำโจทย์ข้ออื่นเช่นเจอเรื่องของ percentile decile quartile แล้วตรงเนี้ยไม่ใช่จุดห้าน้องจับบวกกันหารสองได้ไหมไม่ได้ต้องใช้บัญญัติไตรยางศ์เทียบง่ายๆเนาะอันนี้เป็นจุดห้าโชคดีมากครับก็จับยี่สิบห้าครับ บวกกับ b แล้วหารสองได้เลยซึ่งโจทย์บอกว่าค่ามัธยฐานได้ยี่สิบแปดจากตรงนี้แหละเราเอาตรงนี้มาแก้สมการเลยถูกไหมครับย้ายสองขึ้นไปคูณครับกลายเป็นยี่สิบห้าบวก b เท่ากับห้าสิบหกถูกปะเพราะฉะนั้น b คือเท่าไหร่ครับย้ายยี่สิบห้าไปลบเนาะคำตอบ b เป็นสามสิบเอ็ด ถูกปะได้ b แล้วนะเป็นสามสิบเอ็ดเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในใจก่อนอ่าได้ b แล้วนะเก็บไว้ในใจก่อนหลังจากนั้นครับเขาพูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตแปลว่าตอนนี้เรารู้แล้ว ค่า b เนี่ยแทนได้เลยครับเป็นเท่าไหร่นะเป็นสามสิบเอ็ดค่า b นะแทนได้เลยนะครับเป็นสามสิบเอ็ดถัดไปครับเขาพูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตอ่ะให้มาเป็นค่าเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบแปดจุดห้า โอ้สบายมากค่าเฉลี่ยเลขคณิตตรงนี้เป็น ยี่สิบแปดจุดห้า แปลว่าอะไรครับอ่าค่าเฉลี่ยคือ x bar ใช่ไหมเท่ากับ sigma xi คือผลบวกข้อมูลทั้งหมดเลยแล้วหารด้วย n n คือจำนวนข้อมูลถูกปะอ่ะจับทุกตัวมาบวกกันแต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่า b คือสามสิบเอ็ดตัวแปรเดียวที่เหลืออยู่ที่ยังไม่รู้คือ a ครับก็ติด a ไว้ก่อนครับแล้วค่าที่เหลือจับมาบวกกันหมดเลยก็คืออะไรครับบวกด้วยสิบเอ็ดบวกด้วยสิบห้าบวกด้วยสิบแปดบวกด้วยยี่สิบห้าแล้วบวกด้วย b ซึ่ง b รู้แล้วนะว่าคือสามสิบเอ็ดแล้วก็บวกอีกสามสิบหกบวกอีกสี่สิบเอ็ดบวกอีกสี่สิบเจ็ดแล้วก็บวกอีกห้าสิบสามถูกไหมครับบวกทั้งหมดเลยแล้วหารด้วยอะไรครับหารด้วยจำนวนตัวคือมีสิบตัวแค่นั้นเองจับมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ x bar เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดห้า เห็นปะแค่นี้แหละเดี๋ยวเราก็แก้หาค่า a ได้ไม่ยากละน้องโอเคไหมอ่ะดูต่อเลยนะตรงนี้ครับเนื่องจาก x bar ตรงนี้นะได้ ยี่สิบแปดจุดห้า ฝั่งขวาตั้งค้างไว้ก่อนไอ้ก้อนเนี้ยที่มันบวกกันข้างหลังเนี่ยนะครับพี่ป่านไปคิดเลขมาให้แล้วน้องจะได้เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ แต่มันมี a บวกอยู่ข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมแล้วหารด้วยสิบครับโอเคปะจากตรงนี้ครับพี่ย้ายสิบขึ้นไปคูณครับก็จะกลายเป็นสอง ร้อยแปดสิบห้า แล้วย้าย สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไปลบอีกทีหนึ่งน้องจะได้ค่า A ครับออกมาเป็นเท่าไหร่ครับเป็นแปดครับได้ A มาเป็นแปดละทีนี้กลับมาดูคำถามก่อนโจทย์อยากรู้อะไรครับโจทย์อยากได้พิสัยของข้อมูลชุดนี้ครับพิสัยคืออะไรครับสูตรคือค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดเพราะฉะนั้นอีกหนึ่ง A point ครับที่น้องต้องรู้ครับเห็นไหมพี่แยกสองส่วนนะ A point แรกคือค่ากลางนะ A point ที่สองง่ายๆครับคือค่าอะไรครับการวัดครับถูกไหมอ่าการวัดนะครับการกระจายครับอ่า A point การวัดการกระจายคืออะไรครับก็คือนะครับมันมีพิสัยครับถูกปะที่เรากำลังเจออยู่ข้อนี้เท่ากับอะไรครับค่ามากที่สุดคือ x max ถูกไหมครับลบค่าน้อยที่สุดคือ x min โอเคปะเอามากสุดลบน้อยสุดเลยได้พิสัยกับอีกอันนึงก็คืออะไรครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซึ่งข้อนี้ไม่ได้ถามนะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานถ้ายกกำลังสองจะเรียกอะไรครับเรียกความแปรปรวนเห็นไหมจบแล้วครับเห็นไหมครบคอลเลกชันแล้วแต่ข้อนี้ถามแค่พิสัยดังนั้นครับถ้าถามแค่พิสัยสบายเลยครับอ่ะขีดต่อเลยเนาะอันนี้จบขั้นตอนการหาค่า A ไปเรียบร้อยแล้วสุดท้ายของเราคือเราอยากหาพิสัยเพราะฉะนั้นครับพิสัยของข้อมูลชุดนี้ถูกไหมครับพิสัยของข้อมูลชุดนี้เท่ากับค่าที่มากที่สุดเลยคือเรียงแล้วไงห้าสิบสามอันเนี้ย maximum เลยถูกปะแล้วอันเนี้ย minimum ถูกไหมจับมาลบกันห้าสิบสามกับ A ครับก็คือห้าสิบสามลบ A เป็นพิสัยแล้ว A เราได้อยู่แล้วว่าคือแปดคำตอบก็คืออะไรครับห้าสิบสามลบแปดได้คำตอบเป็นสี่สิบห้าเห็นปะข้อนี้เป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่ฝากไว้เลยว่าแนวนี้นะครับเก็บคะแนนได้โดยไม่ยากเลยสถิติออกอะไรค่อนข้างนะครับคงที่สม่ำเสมอคือออกแนวนี้เรื่องค่ากลางเขาออกค่อนข้างพูดง่ายๆนะเกือบทุกปีออกตลอดเวลายังไงก็ต้องมีพูดถึงค่ากลางแน่นอนครับแต่จะตรงๆขนาดนี้ไหมขึ้นกับปีแต่ละปีแต่พี่เลือกเก้าข้อเก้าแนวที่สำคัญที่สุดของแต่ละบทมาให้เราแล้วนะครับหน้าที่ของเราคือพยายามต่อเนาะหลังจากที่เราเสร็จสิ้นกับการทบทวนใช่ไหมเก้าแนวสำคัญที่พี่ป่านมอบให้เรากับ O-NET ไปแล้วใช่ป่ะสุดท้ายเนี่ยพี่ก็อยากจะบอกอะไรเราเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า O-NET เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสนามสุดท้ายนะครับของใครๆหลายๆคนที่สำคัญมากอยากให้น้องตั้งใจทำให้เต็มที่และอีกอย่างหนึ่งนะนอกจาก O-NET จะช่วยเหลือเราเองได้แล้วคือทำให้เราเข้าสู่รั้วมหาลัยใช่ไหม O-NET อะยังเป็นการช่วยโรงเรียนได้ด้วยนะเว้ยน้องเพราะฉะนั้นถ้าน้องตั้งใจดีเนี่ยคะแนนของแต่ละโรงเรียนอะมันจะถูกประเมินด้วย O-NET ด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากฝากว่าถ้าอยากตั้งใจให้ดีตอบแทนโรงเรียนอันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งสุดท้ายก่อนเราจะจบปีการศึกษานี้ไปนะโอเคป่ะแล้วก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่าพี่ผมสอบมาตลอดปีการศึกษาเลยการสอบเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยพี่บอกเลยเว้ยพี่ก็เป็นเด็กมาก่อนไม่ได้ชอบการสอบเหมือนกันแต่การสอบอะพอพี่โตขึ้นพี่เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ได้จากการสอบอย่างแรกเลยนะแน่นอนครับการสอบคืออะไรมันเป็นการคัดเลือกถูกป่ะบุคคลเข้าไปเรียนต่อถูกไหมในมหาลัยในคณะที่ใช่ที่เราต้องการถูกป่ะแน่นอนว่าคณะ ดีๆคณะที่เราอยากจะใฝ่ฝันอยากจะไปเรียนทั้งหลายแหล่เนี่ยมันไม่ได้มีพื้นที่มากพอที่จะรับทุกคนได้ถูกปะแต่มันมีพื้นที่พอสำหรับคนที่ตั้งใจจริงๆที่จะคว้าฝันให้ทำให้เป็นจริงถูกปะเพราะฉะนั้นอ่ะไม่มีป้ายห้ามใครคนใดคนหนึ่งนะเฮ้ยห้ามประสบความสำเร็จเฮ้ยต้องอยู่โรงเรียนนั้นต้องอยู่โรงเรียนนี้ไม่มีนะมีแต่แค่ว่าใครกล้าจริงและทำตามฝันถูกปะพยายามให้ถึงที่สุดน้องพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนสามารถทำได้แน่นอนถ้าเราเอาจริงนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการสอบเนี่ยจะเป็นการช่วยให้เรามีวินัยในการเรียนมีวินัยในชีวิตมีวินัยในการวางแผนมันจะเป็นตัวที่ส่งผลดีกับเราในการทำงานต่อไปในอนาคตอย่างที่น้องอาจจะคิดไม่ถึงด้วยตอนนี้โอเคปะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพี่ก็อยากให้เรานะครับตั้งใจทุกอย่างทุกสนามที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการสอบตอนนี้การเรียนต่อไปในอนาคตนะครับขอให้เราทำทุกอย่างมีโอกาสแล้วถ้าจะทำทำให้เต็มที่ที่สุดน้องจะได้ไม่ได้ช่างมันเว้ยพี่เป็นคนถือคติอย่างหนึ่งว่าถ้าจะทำอะไรแล้วนะทำให้ดีที่สุดแล้วถ้าเราทำดีที่สุดแล้วนะน้องจะไม่เสียใจว่าแบบรู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้ไม่มีคำนี้อีกแล้วเพราะเราได้ทำเต็มที่แล้วถูกป่ะอ่ะสุดท้ายก็ขออวยพรนะครับให้น้องๆทุกคนนะนะครับโชคดีในการสอบสนาม O-NET และทุกๆสนามนะครับให้ความตั้งใจนะครับเพราะไหมเพราะอวยพรเนี่ยเป็นความปรารถนาดีจากพี่มันต้องบวกความตั้งใจจากตัวน้องด้วยรวมกันแล้วประสบความสำเร็จนะครับให้น้องประสบความสำเร็จทั้งในการเรียนต่อไปในภายภาคหน้าแล้วก็ในชีวิตนะครับแล้วก็เป็นคนดีของสังคมต่อไปเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้เนาะนะครับก็ขอให้น้องๆโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย